สวัสดีครับทุกคนแอดฟาเซิร์ฟ Dinosarin เกม ARK Mobile นะครับ Dinosarin ของเรามีทั้งหมด 2 สาขานะครับ คือ 1 Full PVE นะครับ และ 2 Full PVXC ขั้นตอนการลงทะเบียนและของเริ่มต้นเหมือนกันทั้ง 2 สาขาเลยนะครับ วันนี้แอดฟาจะพามารีวิวเซตของเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับ เซิร์ฟเรามีทั้งแบบเข้าฟรีและแบบพรีเมียมนะครับ 39 บาท จะพาทุกคนมาดูกันนะครับ ว่าแต่ละแบบมีอะไรบ้าง แบบแรกก่อนเลยนะครับ คือเข้าฟรีเราไม่ต้องเสียเงินนะครับ นี่เลยครับนกของเข้าแบบฟรีนะครับ เป็นนกอาเจนแสงนะ speed 200 ครับผม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆรอบๆกันนะครับ เซตเข้าฟรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในนกอาเจนนะครับ นกอาเจนก็จะอัพ speed มาให้เต็มแล้วนะครับ อัพ speed เป็น 202 แล้วนะครับ และเหลืออีก 19 เวลให้ผู้เล่นได้เลือกอัพกันเองนะ ส่วนของเริ่มต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฐาน 1 ตู้เหล็ก 1 ยาคูณ 15 1 ถัง กล้องส่อง GPS และชุดเกราะเหล็กระดับฟ้า 1 ชุดนะครับ พริก ขวานเคียวเป็นระดับฟ้าเช่นกันนะครับ ส่วนทรัพยากรเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ ทรัพยากรจะแจกแบบพอดี บางอย่างอาจจะไม่ได้แจกไปให้นะครับ เน้นให้ผู้เล่นได้ฟาร์มเองนะ ส่วนพรีเมียมชำระ 39 บาทก็จะได้เป็นนกอาเจน พร้อมสร้อยคอแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะ เป็นอาเจนสีธงชาตินะครับ สวยมากเลย เป็นอาเจนบัคสีด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของเริ่มต้นของเซ็ต 39 บาทกันนะครับผม ค่าพลังของนกอาเจนพรีเมียมก็จะ มีประมาณนี้นะครับ เลือด 15,000 กว่า น้ำหนัก 1,800 speed 291 นะครับ ส่วนของที่จะแจกให้ก็จะมีฐานตู้ 2 ตู้เหล็ก 2 ยาคูณ 15 5 ถังนะครับ GPS กล้องส่อง ชุดเหล็ก ชุดเกราะเหล็กนะครับ 1 ชุดระดับฟ้าเช่นกัน พริก ขวาน เคี้ยวที่เพิ่มเติมมาคือหน้าไม้ระดับฟ้า ดาบระดับฟ้า และโล่ระดับฟ้านะครับ และยังมีชะแลงมาให้อีก 10 ด้ามนะครับ เป็นชะแลงเอาไว้ขุดฟาร์มแอมเบอร์นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาเอาชีวิตรอดกันในเซิร์ฟ Dinosarin กันนะครับ บุยบุย